ครับร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับวันนี้นำเสนอเวฟร้อยสิบไอ วันนี้สวยๆเลยครับมาใหม่ ราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับราคารวมโอนและเรียบร้อย ทะเบียนพรบครบรับประกันเครื่อง ด้วยสองเดือนครับ สวยใสได้ลองสตาร์ทให้ดูครับ รถสวยเครื่องนิ่มครับ ราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย รวมโอนนะครับสนใจโทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม ดูรถทดลองขับได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ